Jill Valentine จาก Resident Evil ไม่แก่ลงเลยเหรอ หรือว่านี่คือผลข้างเคียงจากการติดเชื้อไวรัสที่ไม่มีใครคาดคิด แฟนเกม Resident Evil หลายคนคงสังเกตว่า Jill Valentine ตัวละครสุดฮิตของเราดูเหมือนจะคงความอ่อนเยาว์ไว้ได้แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปีหลังเหตุการณ์ Raccoon City แต่ทำไมกันล่ะ แน่นอนว่า Leon S. Kennedy ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามแต่ Jill Valentine ก็มีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะลุคใน Resident Evil สาม ที่มาพร้อมกับชุดเกราะอกสีฟ้าสุดไอคอนิกซึ่งกลายเป็น ดี แอล ซี และชุดปลดล็อกในหลายๆเกมเรียกได้ว่าเป็นภาพจำของจิลไปแล้วก็ว่าได้แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือใบหน้าของเธอดูไม่เปลี่ยนไปมากนักจากช่วงที่เกิดเหตุการณ์ T-Virus ระบาดใน Raccoon City แล้วอะไรคือเคล็ดลับความอ่อนเยาว์ของจิล ผู้ใช้งานทวิตเตอร์นามว่า Reconcile ได้จุดประกายความคิดที่น่าสนใจ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช เอ็กซ์ ดอท คอม สแลช reconcile วงเล็บปิดว่า เราอาจจะเคยเห็นเบาะแสสำคัญที่ซ่อนอยู่ในเกม Resident Evil สาม ภาคต้นฉบับแล้ว นั่นคือ ในเกมจะมีโฆษณายาของ Umbrella ปรากฏขึ้น ซึ่งโฆษณาอ้างว่ายาสามารถทำให้ผู้ใช้ ดูเด็กลงถึง สิบ ปี แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ ยาดังกล่าวมีส่วนผสมของ T-Virus และอย่างที่เรารู้กันดีว่าจิลเองก็เคยโดน Nemesis จ้วง ไวรัสใส่เต็มๆจนสลบไปเป็นวันๆ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช reconcile สแลช status สแลช หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สามห้าสี่ศูนย์ ห้าห้าสามสี่หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งแปดหก question mark ref underscore soc เท่ากับ tw สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า f แต่เดี๋ยวก่อนยังมีอีก เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีที่แฟนๆคิดกันเล่นๆเท่านั้นนะผู้สร้างภาพยนตร์แอนิเมชัน Resident Evil Death Island ก็ดูเหมือนจะสนับสนุนแนวคิดนี้ด้วย ในหนังเรื่องนี้จียังคงใช้โมเดลจากเกมภาครีเมค และใบหน้าของเธอก็ยังคงดูอ่อนเยาว์เหมือนเดิม โดยเหตุผลที่ผู้สร้างให้ไว้ก็คือการติดเชื้อ T-Virus ทำให้ร่างกายของเธอแก่ช้าลงเล็กน้อยแต่ก็ต้องแลกมาด้วยบาดแผลในใจที่ยากเกินจะเยียวยา และถ้าเรามองไปที่เกมภาคล่าสุดตามไทม์ไลน์อย่างเช่น Resident Evil ห้า และ Resident Evil Revelations เราก็จะเห็นว่าจิลไม่ได้ดูแก่ขึ้นเลยจริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับทฤษฎีนี้ เป็นไปได้ไหมว่าการติดเชื้อ T-Virus จะมีผลข้างเคียงที่ทำให้เราดูอ่อนเยาว์ขึ้น หรือว่าทั้งหมดเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ตรงนี้อาจจะขัดใจใครหลายคน บางคนอาจแย้งว่าการที่จิลดูไม่แก่ขึ้น เป็นเพียงแค่ความผิดพลาดในการออกแบบตัวละคร หรือเป็นเพราะผู้สร้างต้องการให้ตัวละครดูเป็นที่จดจำเท่านั้น ไม่ได้มีเหตุผลทางเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนขนาดนั้นแล้ว คุณล่ะคิดว่าเหตุผลไหนน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Resident Evil สาม เกมนี้วางจำหน่ายครั้งแรกบน พี เอส หนึ่ง โดยมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ Jill Valentine ที่ยังคงอาศัยอยู่ในเมืองแรคูนซิตี้ก่อน ที่จะพบว่าเกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดของ T-Virus ที่เปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้กลายเป็นนรกบนดินและที่ร้ายกว่านั้น คือยังมี Nemesis Tyrant สุดโหดที่คอยไล่ล่าฆ่าเธอและหน่วย STARS ที่เหลืออยู่เนื้อเรื่องในเกมจะเน้นการดำเนินเรื่องในเมืองเป็นหลักพร้อม gameplay ที่รวดเร็วเน้นความเป็นแอคชั่นมากกว่าเดิม และเพิ่มระบบใหม่ๆ อย่างการหลบหลีกรวมไปถึง Life S Election ทางเลือกที่ส่งผลต่อเนื้อเรื่องและฉากจบ